พระศาสดาพยากรณ์ว่าพวกเราทุกคนเนี่ย เคยเกิดเป็นสัตว์นรก เคยเกิดเป็นเดรัจฉาน เคยเกิดเป็นเปรตวิสัย เคยเกิดเป็นมนุษย์เคยเกิดเป็นเทวดา คติห้าเนี่ยพวกเราเคยเป็นกันมาหมด ในความเป็นมนุษย์ที่เกิดได้ยากมาก สัตว์จะได้ความเป็นมนุษย์ทีเนี่ยเมื่ออรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง เราจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นานมาก พระองค์อุปมาเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมด บุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ลมใต้พัดไปทางทิศเหนือ ลอยไปลอยมาอย่างนี้ ในน้ำมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระองค์ถามว่า เป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้น สาวกบอกยากมากบอกนั่นแหละความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เราคิดดูนะน้ำท่วมทั้งผืนโลกเป็นเนื้อเดียวกันหมด หย่อนไม้ไผ่ลงไปอันเดียว เต่า100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง จะเจอไม้ไผ่นี้ได้ง่ายไหม นั่นน่ะ เจอครั้งหนึ่งคือโยมได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ที่เหลือเกิดที่ไหน ส่วนใหญ่จะเกิดใน3คติข้างล่างจาก5คติ คติทั้งหมดมี5คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา ส่วนใหญ่เราจะท่องเที่ยวอยู่ใน3คติข้างล่าง